รมนะเป็นต้นมาจนถึงการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็ ในฐานะโฆษกกรรมาธิการด้วยนะครับ กฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน สภาผู้แทนราษฎรที่ผ่านมาบทบาทค่อนข้างชัดเจนนะว่าทำงาน ยืนหยัดนะในเรื่องของการต่อสู้ในเรื่องของการเรียกร้องในประเด็นที่สังคมให้ความสนใจ แล้วก็เป็นประเด็นที่ถือว่าสุ่มเสี่ยงในระดับหนึ่ง แล้วก็วันนี้เองนะเดี๋ยวมาพูดคุยกับโรมนะในเฉพาะบทบาทนะครับที่คุณโรมได้ทำที่ผ่านมาว่าการทำงานในช่วงที่ผ่านมาได้หยิบยกเรื่องใดประเด็นใด ขึ้นมาทำงานบ้างจนเป็นที่จับตาของหลายๆฝ่ายนะแล้วก็เป็นที่มาของการส่งกำลังใจนะผ่านโลกออนไลน์ผ่านโซเชียล media นะให้กำลังใจคุณโรมเดี๋ยววันนี้ไปพูดคุยกับคุณโรมนะครับ โรมถามอย่างนี้ บทบาทที่ผ่านมาของเราในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยตอนนี้ขับเคลื่อนเรื่องอะไรบ้างฮะ
ส่วนใหญ่ประเด็นหลักนะครับที่ผมขับเคลื่อนจะเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ human rights หรือสิทธิมนุษยชนนะครับ อันนี้เป็นประเด็นใหญ่เลยที่ผมเนี่ย ขับเคลื่อนอยู่นะครับ อย่างกรรมาธิการที่ผมอยู่ก็คือกรรมาธิการที่มันก็เกี่ยวข้องกับสิทธิมนุษยชน แต่มีชื่อเล่นนะครับ คนชอบเรียกกันว่ากรรมาธิการกฎหมายนะครับ แต่จริงๆก็มีความหมายรวมอยู่ในเรื่องของสิทธิมนุษยชนด้วยนะครับ ซึ่งประเด็นใหญ่ๆที่เราจับอยู่ตอนนี้จะมีประเด็นของการ ที่มีการข่มขู่คุกคามหมู่อาร์มนะครับ เนื่องจากออกมาแฉในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนะครับ ซึ่งเรื่องนี้หลายคนก็คงพอจะทราบกันว่ามันมีอยู่นะครับ เรื่องที่2ก็คือเรื่องของคุณวันเฉลิมนะครับ เนื่องจากว่าเขาถูกลักพาตัวนะครับที่กัมพูชา แล้วผ่านมา10กว่าวันแล้วเนี่ยเราก็ยังไม่รู้ว่าตกลงมีความคืบหน้าอะไรนะ ที่ผ่านมาก็กรรมาธิการก็เพิ่งเรียกเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆ เข้ามาถามว่าทำไมถึงไม่มีความคืบหน้าสักทีหนึ่งนะครับ ซึ่ง ก็น่าผิดหวังว่าแม้เราจะถามแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ความคืบหน้าอะไรมากนะครับ แต่ว่าพอที่จะเห็นแสงสว่างบ้างว่าอย่างน้อยๆเนี่ย มันมีช่องทางอะไรบ้างที่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถทำได้ อันนี้ก็เป็นประเด็นใหญ่นะครับที่กรรมาธิการผมจับอยู่นะครับ ซึ่ง ก็ รวมถึงนะครับกฎหมายอุ้มหายนะครับต่อต้านการอุ้มหายและการซ้อมทรมานนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในชั้นของกระบวนการจัดทำร่างกฎหมายเนี่ยให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งเป็นร่างที่เรารับมาจากภาคประชาชน เราก็คิดว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยก็น่าจะผลักดันเข้าสู่สภาได้นะครับ
ก่อนจะไปเข้าประเด็นอื่นๆเนี่ยนะ พูดถึงกระแสของการติด #SaveRome ก่อนนะ โรมคิดว่าประเด็นที่โซเชียล media หรือว่ากระทั่งพี่น้องประชาชนในสังคมให้ความสนใจในเรื่องนี้เนี่ยฮะมันเป็นที่มาที่เราเข้าไปจับงานเรื่องของกระบวนการยุติธรรมเรื่องของสิทธิมนุษยชนโรมคิดว่ามันมาจากตรงนี้ไหมฮะ
ก็ส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งเป็นอาจจะเป็นส่วนใหญ่ <laughs> ด้วยซ้ำเพราะว่ามันเป็นส่วนที่ผมทำมาโดยตลอดแล้วก็เป็นภาพที่ชัดเจนนะครับ คือถึงแม้ผมโอเคอาจจะมีมิติอื่นๆบ้างนะครับมิติในเรื่องของพื้นที่ต่างจังหวัดเวลาเราไปลงพื้นที่เราก็เอาปัญหาของประชาชนมาพูดในสภาเนี่ยมันก็พอมีบ้าง แต่ว่าส่วนที่ผมคิดว่าเวลาคนนึกถึงผมเนี่ยเขาก็จะนึกถึงว่าการต่อต้านกับทหารหรือการชนกับทหารหรือการตั้งคำถามอะไรที่มันอาจจะเสียดแทงเข้าไปในใจของผู้มีอำนาจเนี่ย คนจะนึกถึงมุมนี้มันก็ เป็นสิ่งที่อาจจะพอเข้าใจได้ว่า พอผมทำตรงนี้มากเข้ามากเข้าเนี่ยแล้วมันมีกระแสข่าวออกมาเนี่ย คนก็รู้สึกว่าเฮ้ย หรือมันจะเกิดอะไรขึ้นกับรังสิมันต์โรมหรือเปล่า
อืม
แล้วเราต้องเข้าใจว่า บรรยากาศของสังคมตอนนี้เราอยู่ในสภาวะของความกลัว
ครับ
เรารู้สึกว่าสังคมมันไม่ปลอดภัยมันมีใครสักคนหนึ่งที่จะเดินเดินอยู่ก็อาจจะหายตัวไปก็ได้ นะครับแล้วฝีมือมันก็อาจจะไม่ใช่ใครที่ไหนมันก็อาจจะเป็นคนที่มีอำนาจนะครับแล้วรัฐก็ไม่สามารถที่จะปกป้องเราได้ ไอ้สภาวะแบบนี้มันเป็นสภาวะที่มันเกิดขึ้นอยู่ในสังคมแล้วคนยังเรียกว่าไงหมอกควันของเหตุการณ์วันเฉลิมยังไม่ทันจางหายพอมันมีกระแสข่าวแบบนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยคนเลยรู้สึกว่าเฮ้ย รังสิมันต์โรมอาจจะกลายเป็นรายต่อไป แล้วการที่เขาขึ้น #SaveRome เนี่ยสำหรับผมเนี่ยมันไม่ใช่แค่ต้องการ แพร่กระจายข่าวในเรื่องนี้แต่ว่ามันคือการโชว์ให้เห็นว่าเฮ้ยทุกคนพร้อมที่จะเคียงข้างการทำหน้าที่ของผมแบบนี้ความหมายคืออะไรความหมายก็คือว่าแสดงว่า <coughs> สังคมไทยเนี่ย เห็นด้วยกับการที่ เราต้องเปิดกว้างในการตั้งคำถามเราต้องเปิดกว้างในการแสดงความคิดเห็น
ครับ
การที่เราจะไปเซ็นเซอร์ไม่ให้มีการแสดงความคิดเห็นการที่เราจะไปปิดปากไม่ให้ใครตั้งคำถามอาจจะเป็นสิ่งที่ล้าสมัยแล้วสำหรับสังคมไทยยุคนี้นะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าทุกอย่างมันเริ่มชัดเจนว่า คนไทยตื่นตัวกับเสรีภาพในการแสดงออก แล้วการที่ผมทำหน้าที่ในการ ปกป้อง พื้นที่ตรงนี้เนี่ยผ่านกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนเนี่ยมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับสังคมไทยในเวลานี้นะครับ
บทบาทของโรมในฐานะกรรมาธิการก็ดีในฐานะผู้แทนราษฎรก็ดีเนี่ยฮะจะยังคงเดินหน้าได้อย่างเข้มแข็งหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะสัญญาณเตือนหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นจะกลายเป็นอุปสรรคในการทำหน้าที่ไหมฮะ
คือ อุปสรรคเนี่ยอุปสรรคที่สำคัญก็คือว่า เราก็ต้องผ่านความกลัวให้ได้ คือความกลัวเนี่ยหลายครั้งเวลาเราไปดูว่าการเซ็นเซอร์ตัวเองเนี่ยมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากเรากลัวนะ
อืม
เซ็นเซอร์จำนวนมากเกิดจากการเซ็นเซอร์ตัวเอง
ครับ
การที่ข้อมูลหลายอย่างไม่ถูกนำเสนอออกไปเนี่ยคนจำนวนมากเลือกที่จะเซ็นเซอร์ตัวเองมันเลยทำให้ สุดท้ายเนี่ยประชาชนก็ไม่ได้รับความจริง บางทีเนี่ยผมชอบเรียกอย่างนี้ว่าเสรีภาพในการแสดงออกหรือเสรีภาพในการพูดเนี่ย จริงๆมันเป็นเรื่องที่มันคล้ายๆกับ สิทธิของประชาชนที่จะรู้ความจริงนะครับซึ่ง ส่วนตัวผมเนี่ยผมผ่านความกลัวมาแล้วผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะ ถ้าผมไม่กลัวแล้วเนี่ยทำไมผมต้องเซ็นเซอร์ตัวเอง ผมก็พยายามทำหน้าที่ต่อไปดังนั้นอุปสรรคกับตัวเองเนี่ยมันไม่มีนะครับมันก็อาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของกฎหมาย คือ หลายคนคงรู้ว่าเอ๊ะการที่เราอภิปรายในสภาเนี่ยเราเหมือนเรามีเอกสิทธิ์นะเรามีความคุ้มกันบางอย่างนะที่ทำให้กฎหมายเนี่ยไม่สามารถที่จะทำอะไรเราได้อย่างน้อยในการฟ้องแต่จริงๆมันครอบคลุมแค่รัฐมนตรีคือถ้าเกิดผมไปพาดพิงรัฐมนตรีผมไปพาดพิงสสด้วยกันไปพาดพิงสวเนี่ย
ครับ
โอเคเขาฟ้องผมไม่ได้แต่ถ้าผมไปพาดพิงบุคคลที่3นะครับ
อืม
บุคคลที่3ฟ้องผมได้
ครับ
นะครับแล้วมันก็มีตัวอย่างให้เห็นนะครับ <coughs> ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า ไอ้ตรงเนี้ยมันอาจจะเป็นอุปสรรคอย่างตอนที่ผมตั้งคำถามกับรัฐมนตรีเนี่ย ผมก็รู้ว่าสังคมเนี่ยเราสงสัยว่าใครคือคนที่เกี่ยวข้องกับคุณวันเฉลิม
ครับ
แต่ผมก็พูดชื่อตรงๆไม่ได้ผมก็ต้องไปเลี่ยงไปอ้อมไปอ้อมมานะครับปัญหาคือพอผมอ้อมไปอ้อมมาเนี่ยเนื่องจากว่าผมไม่สามารถพูดตรงๆได้เนี่ยสังคมไทยก็คิดจินตนาการกันไปใหญ่ใช่ไหมครับซึ่งเป็นสิทธิ์ที่ประชาชนจะคิดแล้วก็
อืม ครับ
จินตนาการไปว่าเอ้ยเราใครเป็นคนทำใช่ไหมแต่ว่าพอเราไม่สามารถที่จะพูดอย่างตรงไปตรงมาเนี่ยเนื่องจากว่าเดี๋ยวมันมีโทษทางอาญาอะไรต่างๆต่างๆเนี่ย มันก็เลยทำให้ผมก็ ไม่สามารถทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ดังนั้นอุปสรรคของผมเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องนี้แต่ในอุปสรรคในแง่มุมว่าความกลัวอะไรไม่คงไม่มีนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาคือกรรมาธิการผมเนี่ยมันก็เป็นกรรมาธิการที่เราทำหน้าที่ด้วยกันดีมาโดยตลอดคือต่างพรรคต่างขั้วต่างอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่สุดท้ายเวลาเราทำงานเนี่ยส่วนตัวผมรู้สึกดีนะ
ครับ ครับ
ผมรู้สึกดีกับเพื่อนๆที่แม้กระทั่งเขาจะอยู่พลังประชารัฐอยู่ประชาธิปัตย์เนี่ย
อืม
ผมว่าที่ผ่านมาเราไม่เคยมีปัญหาเลยอาจารย์ปิยบุตรเขาค่อนข้างวางรากฐานเรื่องนี้ได้ดีมากนะครับตั้งแต่ตอนที่อาจารย์ยังเป็นประธานกรรมาธิการนะครับ
ขออนุญาตพูดถึงโรมนะตั้งแต่ในฐานะบทบาทนักกิจกรรมจนมาถึงการเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยหลายคนก็ชื่นชมนะฮะว่าโรมเข้ามาทำหน้าที่พอเป็นนักการเมืองแล้วพอเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้ว วิธีการทำงานบทบาทการวาง position ของตัวเองให้ยังอยู่กับพี่น้องประชาชนยังเข้าใจถึงหลัก ของการทำงานจริงๆเนี่ยตั้งแต่เป็นนักกิจกรรมยังคงติดตัวมาด้วยตลอดตรงนี้มีเสียงชื่นชมมาเรามองประเด็นนี้ยังไงบ้างฮะ
จริงๆก่อนจะพูดถึงเสียงชื่นชมผมคิดว่าผมอยากจะพูดจริงๆก็มีเสียง กังวล นะครับตอนที่เราเข้ามาใหม่ๆว่าเอ๊ะเราจะเหมือนเดิมหรือเปล่า เราจะกลายเป็นนักการเมืองเต็มร้อยไหมหรือบางคนก็บอกว่าหรือเราอาจจะไม่ได้กลายเป็นนักการเมืองเต็มร้อยจะกลายเป็น activist เหมือนเดิมนะครับไม่มีความเป็นนักการเมืองซึ่งบทบาทต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะต่างกันไป
ครับ
คือส่วนตัวผมคิดว่า โดยบทบาทเนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่ในตำแหน่งอะไรเนี่ยแน่นอนมันแตกต่างกัน คุณเป็นนักการเมืองคุณก็ต้องมีบทบาทแบบนี้กฎหมายรองรับแบบนี้ช่องทางในการที่คุณจะพูดเพื่อประชาชนมันเป็นแบบนี้
ครับ
ดังนั้นมันไม่มีทางเหมือนเดิม และผมก็พยายามทำความเข้าใจกับบทบาทแบบนี้แต่ว่าส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมไม่ได้รู้สึกว่าผมเป็นนักการเมืองแล้วผมใหญ่โตเดินมา แบบตัวใหญ่ผมไม่ได้เป็นคนแบบนั้นคือผมรู้สึกว่า
ครับ
ในทางกลับกันคือการเป็นนักการเมืองเนี่ยเรายิ่งต้องอ่อนน้อมให้มากที่สุดต่อประชาชน
อืม
แต่เราต้องแข็งแรงที่สุดเวลาต้องเจอกับผู้มีอำนาจเพราะเราต้องเป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชนอันนี้คือวิธีคิดของผม แล้วจริงๆมันก็เป็นรูปแบบที่ผมว่ามันก็อาจจะเป็นวิธีคิดที่สามารถไป apply หรือประยุกต์ใช้กับ คนกลุ่มอื่นๆนะอย่างเช่นสมัยก่อนผมเป็น activist เนี่ย
ครับ
กับประชาชนผมก็อ่อนน้อมกับประชาชนตั้งแต่แรกนะ
ครับ
กับเจ้าหน้าที่ก็มาสู้กัน <laughs> ก็เป็นสิ่งที่ผมก็โดยทำมาโดยตลอดเพียงแต่ว่าคราวนี้มันก็อาจจะ
<chuckles> ฮะ
อยู่ในจุดที่มันเป็นตำแหน่งหน้าที่ที่ต่างออกไป
อืม
นะครับแล้ว ก็มีเสียงชื่นชมมานะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ชื่นชมส่วนตัวผมก็ ยังอยากทำหน้าที่ให้มากกว่านี้ยังรู้สึกว่าในแต่ละวันยังทำหน้าที่ไม่มากพอ นะครับเรายังไม่สามารถ ทำในสิ่งที่เราได้สัญญาไว้ประชาชนได้ คือการสร้างประชาธิปไตย
ครับ
มันยังไม่ถึงฝั่งฝัน
อืม
นะครับ
อันนั้นก็คงเป็นเป้าหมายใหญ่นะแต่ว่าเป้าหมายในระยะสั้นๆที่หลายคนเล็งเห็นสื่อมวลชนเล็งเห็นเองก็ดีเนี่ยนะโดยเฉพาะ การขับเคลื่อนของกระบวนการนักศึกษาการกล้าที่ผู้คนจะแสดงออกในการวิพากษ์วิจารณ์ผู้มีอำนาจมากขึ้นในการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลมากขึ้นเนี่ยตรงนี้มันเป็นสัญญาณหรือมันเป็น สิ่งบ่งชี้ไหมฮะว่าการเมืองมันก็ได้ยกระดับไปอีกมิติหนึ่งแล้ว
ผมใช้คำสั้นๆเนาะที่ผมคุยกับเพื่อนกับฝูงก็คือว่า โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว บางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้
อืม
คือมันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆผมคิดว่าทิศทาง ของเด็กรุ่นใหม่เนี่ย เขาแตกต่างจากที่ผมเคยผ่านมา
ครับ
แล้วจริงๆเราก็ห่างกันไม่เยอะแต่ว่า ทำไปทำมาเนี่ย โอ้สิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาฝันและสิ่งที่เขาต้องการเนี่ย มันรุนแรงมากรุนแรงนี่ไม่ใช่หัวรุนแรงนะแต่รุนแรงคือเขาต้องการมันจริงๆ
อืม อืม
เขาแสดงให้เห็นต่อสังคมว่าเขาไม่เอา โลกแบบเดิมแต่เขาต้องการเห็นโลกแบบใหม่ที่สังคมไทยเป็นสังคมที่มีความเท่าเทียมเป็นสังคมที่มีเสรีภาพในการที่จะตั้งคำถามแล้วต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนเราจะไม่ทำให้สิทธิมนุษยชนกลายเป็นแค่คำพูดหรูๆหล่อๆเท่ๆ ที่ ทำได้แค่พูดแต่ว่าในทางปฏิบัติมันปกป้องไม่ได้จริงผมคิดว่าคนกลุ่มนี้เขากำลังมองหาโลกแบบนั้นแล้วนี่คือบรรยากาศทางการเมืองที่แตกต่างกัน ผมคิดว่าผู้มีอำนาจหลายคนนะครับโดยเฉพาะรัฐบาลเนี่ย ไม่ทันตั้งตัวในเรื่องแบบนี้
ครับ
ตอนที่ เขายุบพรรคอนาคตใหม่นะครับเขาก็คงคิดว่าการยุบพรรคเนี่ย ก็อาจจะสร้างเสียงวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยในหมู่คนรุ่นใหม่ได้บ้างเนื่องจากว่าคนเหล่านี้ก็เลือกพรรคอนาคตใหม่กันค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่แค่การอยู่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กแบบที่เขา มอง
อืม
แต่ว่ามันมีม็อบมันมีการจัดแฟลชม็อบอะไรต่างๆตามมหาวิทยาลัยแล้วบรรยากาศช่วงนั้นผมสัมผัสได้ทันทีเลยว่า
อ่า
ผู้มีอำนาจกลัวมาก ผมสัมผัสได้ในฐานะที่เป็นคนที่ก็เจอคนที่อยู่ในฝั่งรัฐบาลเนี่ยเขากลัวเขากังวลแล้วเขาวิเคราะห์วิจารณ์กันว่าถ้าหมดโควิดไปนะครับหมดการใช้พรกฉุกเฉินไป มันจะเกิดอะไรขึ้นกับรัฐบาลนี้นะครับนี่คือสิ่งที่ผู้มีอำนาจกังวลนะครับ
สุดท้ายฮะเรื่องของการเรียกร้องแล้วก็เสียงสะท้อนไปถึงผู้มีอำนาจโดยเฉพาะการยังคงพรกฉุกเฉินเอาไว้เนี่ยประเด็นนี้เราก็เรียกร้องด้วยนะหลายพรรคการเมืองก็เรียกร้องว่าถึงเวลาที่จะต้องยุตินะอย่าง เบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วหรือยังเราย้ำประเด็นนี้อีกสักรอบฮะโรม
คือจริงๆเรื่องนี้เนี่ย เราก็พยายามให้โอกาสรัฐบาลคือต้องเข้าใจว่าพรกฉุกเฉินเนี่ยมันเป็นกฎหมายฝ่ายบริหารที่ให้ฝ่ายบริหารเนี่ยเขาคิดพิจารณาว่า สถานการณ์แบบนี้ของประเทศเราเนี่ยมันเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินไหมที่เราจะต้องใช้กฎหมายพิเศษนะครับ ฝ่ายบริหารก็คือรัฐบาลเนี่ยก็สามารถประกาศใช้ได้แต่ปัญหาก็คือว่าเราก็ให้โอกาสเขามานานนะครับแล้วสถานการณ์ฉุกเฉินมันไม่เหลือแล้วคุณลงไปดูตัวเลขคนของคนที่ติดโควิดในประเทศสิ มันน้อยมากมันเป็นศูนย์แบบติดต่อกันไม่รู้กี่วันต่อกี่วัน คำถามก็คือแล้วทำไมเรายังต้องใช้กฎหมายพิเศษทำไมเราไม่ใช้กฎหมายปกติ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราก็พยายามกระตุ้นพยายามถามรัฐบาลพยายามบอกรัฐบาลว่าเอาหน่าคุณยกเลิกได้ไหมถ้าวันหนึ่งคุณต้องการใช้จริงๆเนี่ยมันคุณประกาศพรุ่งนี้เลยยังได้คุณจะคาไว้ทำไม คุณจะคาไว้เพื่อให้ประชาชนเขาถามคุณเหรอว่าที่คุณคาไว้เนี่ยเพราะคุณต้องการปกป้องตัวคุณเองมากกว่าปกป้องประชาชนซึ่งมันไม่ดีต่อกับใคร สุดท้าย เราก็ขี้เกียจจะรอละในฐานะที่เราอยู่ฝ่ายนิติบัญญัติเรามีอำนาจในการที่จะร่างพระราชบัญญัติแล้วก็นำเข้าสู่การพิจารณาของสภา
ครับ
รัฐสภาเห็นด้วยนะครับ ตัวกฎหมายฉบับนั้นก็จะถูกประกาศใช้เป็นกฎหมายแทนที่พรกฉุกเฉิน ก็เป็นที่มาของการที่พรรคก้าวไกลนะครับสสในพรรคเราร่วมพลังกันนะครับรวมพลังกันในการที่จะ
เสนอร่าง
นำร่างเนี่ยที่เราตราขึ้นมาเนี่ยเป็นร่าง พระราชบัญญัติ การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพ.ศ. จุด4ตัวนะครับแล้วก็นำร่างนี้เข้าสู่สภาซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะผ่านไหมแต่ว่า สิ่งหนึ่งนะครับถ้าหากร่างนี้มีการประกาศใช้เป็นกฎหมายสภาจะเข้ามามีบทบาทในการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลโดยเฉพาะในการบริหารจัดการเกี่ยวกับสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับรัฐบาลจะประกาศใช้ได้คุณต้องมาขออนุญาตสภา คุณมาเนี่ยคุณไม่ได้มาแค่คำขอนะแต่คุณต้องมาเป็นแพ็กเกจเลยว่าคุณจะแก้ปัญหาสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างไร
ทำอะไรบ้าง
ซึ่งวิธีคุณต้องบอกเลยว่า อ่ะเนี่ยสถานการณ์ฉุกเฉินมันเป็นแบบนี้
ครับ
คุณจะออกข้อกำหนดกี่ข้อคุณพูดมาแล้วสภาเนี่ยจะพิจารณาว่าจะให้คุณหรือไม่ให้คุณ ซึ่งในมุมนี้มันก็ทำให้การตรวจสอบถ่วงดุลเนี่ยระหว่างสภาซึ่งเป็นผู้แทนของประชาชนเนี่ยสามารถเข้าไปดูฝ่ายบริหารได้ฝ่ายบริหารก็จะไม่มีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาด 100% นะครับยังอยู่ในสายตาของสภาแล้วคุณก็จะมีกรอบเวลาเนี่ย1 เดือน ถ้าคุณต้องการขยายคุณก็กลับมาที่สภาแล้วมาขอ แล้วเมื่อผ่านไปแล้วคุณทำไปเรียบร้อยแล้วนะคุณจะต้องเอารายงานเนี่ย มานำเสนอด้วยว่าที่คุณใช้ไปเนี่ยมันมีผลกระทบต่อใครบ้าง มันมี อะไรที่สภาเนี่ยจะต้องรับทราบนะครับเพราะว่าเราต้องช่วยกันคิดช่วยกันแก้ปัญหา ผมสังเกตว่าผู้มีอำนาจหลายคนมองว่าเฮ้ยถ้าเราทำแบบนี้มันจะแก้ไขไม่ทันแต่ประธานโทษนะต่างประเทศเนี่ยเขาใช้วิธีกันแบบนี้ทำไมเขาทำได้แล้วทำไมเราต้องเป็นลักษณะพิเศษทุกๆเรื่องเลยใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าผมอยากให้เราคิดว่าสภาเนี่ยไม่ใช่ตัวถ่วงแต่สภานะครับถ้ารัฐบาลเนี่ยนำข้อเสนอดีๆเนี่ยนี่คือกลไกในการที่เราจะช่วยกันคิดช่วยกันแก้ปัญหาเพราะคนที่ใกล้ชิดประชาชนเนี่ยคือผู้แทนราษฎรคือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เขาไปลงพื้นที่เขาสามารถที่จะเอาความเห็นเอาคำแนะนำเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้จากประชาชนเนี่ยมาบอกรัฐมนตรีได้ นะครับ
สุดท้ายฮะ จากแฮชแท็กก็ดีจาก โซเชียล media ที่ส่งกำลังใจมาให้โรมก็ดีเนี่ยฮะ โรมต้อง ส่งสัญญาณหรือว่าบอกกล่าวไปถึงคนกลุ่มนั้นสักนิดนึงฮะว่า ตัวโรมเองยังคงจะยึดมั่นในการทำงานแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยจะเป็นอย่างไรตรงนี้สั้นๆสุดท้ายฮะ
ก็ ขอบคุณทุกคนมากนะครับขอบคุณที่เป็นห่วงขอบคุณทุกกำลังใจผมพยายามที่จะอ่านทุกๆข้อความนะครับ ก็โอ้เยอะมาก <laughs> เยอะมากครับ
เยอะจริงๆเยอะจริงๆครับ
ก็ทั้งใน inbox นะครับทั้งในแฮชแท็กต่างๆผมก็พยายามจิ้มเข้าไปดูแล้วก็เห็น ก็บอกว่าได้กำลังใจเนี่ยไม่พอต้องบอกว่ารู้สึกอบอุ่นหัวใจจริงๆนะครับที่หลายคนเป็นห่วงนะครับแม้บางคนจริงๆไม่ใช่บางคนหลายคนเนี่ยเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะครับ ก็ผมก็รับปากว่าจะ ดูแลตัวเองนะครับตามที่หลายคนเป็นห่วงก็พยายามที่จะไม่ไปไหนคนเดียวนะครับ
ครับ
เป็นสสก็พอมีผู้ช่วยบ้างก็พยายามหนีบผู้ช่วยไปด้วย
อืม
ครับแต่ว่า ก็ที่ผ่านมาผมก็ไม่เคยถูกฝึกมาแบบทหารเนาะมันก็เอาตัวรอดได้ในสภาพแบบที่เราก็มองซ้ายมองขวาจะไปไหน ไปไหนก็ดูแลดูเส้นทางดีๆดูแลตัวเองดีๆว่ามีใครตามไหมคงทำได้ประมาณนี้แต่ว่า ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด ในส่วนของหน้าที่นะครับผมก็จะพยายามทำให้คุ้มค่าเงินภาษีของประชาชนทุกบาททุกสตางค์นะครับคือเงินที่จ่ายให้สสเนี่ยมันไม่น้อยนะมันเยอะมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเงินตรงนี้เนี่ยจะไม่ทำให้พี่น้องรู้สึกว่า เฮ้ยเสียดายภาษีที่จ่ายให้กับสสคนนี้นะครับจะไม่ทำให้เกิดความรู้สึกแบบนั้นแน่นอนนะครับก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
นะฮะนั่นคือทั้งหมดจากรังสิมันต์โรมนะครับตั้งแต่เป็นนักกิจกรรมจนถึงการเป็นผู้แทนราษฎรนะฮะยังคงมีหลักการยังคงยึดมั่นนะฮะในการทำงานเช่นเดิมตลอดมาครับรังสิมันต์โรมครับ
พอได้นะครับ